สวัสดีค่ะ English right now ภาษาอังกฤษตอนนี้นะคะ ยังคงอยู่ในเรื่องของอาชีพและวิชาชีพค่ะ What do you do or what do you do for a living? แปลว่าคุณทำงานอะไรนะคะ What are you working on at the moment? Moment ก็คือตอนนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้นะคะ What are you ตรงนี้เป็นการใช้คำถามที่มี question word นะ question ก็คือคำถามนะคะ word ก็คือคำที่เป็นคำถามโดยการใช้ what นะ are you ตรงนี้เป็นคำถามที่ใช้ present continuous work เติม ing ถ้าปกติประโยคบอกเล่าเราจะใช้ you are เช่น I'm working ฉันกำลังทำงาน เมื่อใช้เป็นประโยคคำถามนะคะ question word what ต้องเป็นอะไรคะ are you verb to be are ต้องมาขึ้นต้นนะคะ What are you working on at the moment? นี่เป็นการขยายประโยค ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเราถามแค่ what are you doing หรือ what are you working หมายถึงขณะนี้กำลังทำอะไรนะ แต่เราขยายประโยคคือ on at the moment นะ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ The moment ก็คือตอนนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้นะคะ เช่น I'm speaking English. I'm trying to teach English. I'm a Thai volunteer and would like Thai people can speak English. แบบนี้นะคะ ก็คือว่าขณะนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่ถ้าถามว่า what do you do หรือ what do you do for a living? What นะคะ do you do ก็ใส่เครื่องหมายคำถาม What do you do for a living? ตรงนี้ก็ขยายประโยคเช่นกัน แปลความหมายเดียวกันนะคะ Can I help you with anything? แปลความเดียวกันกับ Is there anything I can help you with? ตรงนี้ใช้ can ถามเป็นประโยคขึ้นต้นประโยคนะคะ ตรงนี้ใช้ is there can is there can แล้วก็ประธานของประโยค can I help you you เป็นกรรมของประโยค with anything anything คืออะไรก็ได้ มีอะไรให้ช่วยไหมคะนะคะคำถามนะคะ Is there anything I can help you with? มีอะไรให้ฉันช่วยไหม แปลความหมายเดียวกัน การตั้งคำถามนะคะ Can I is there can I help you with anything? Is there anything I can help you with? มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ยังอยู่กันที่เรื่องของอาชีพและวิชาชีพกับการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ Could you give me your opinion on this? คุณช่วยให้ความเห็นหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไหม อย่างเช่นเราทำงานร่วมกันว่า Could you give me your opinion? Opinion แปลว่าความคิดเห็นนะคะของแต่ละบุคคล on this กับสิ่งนี้ก็คืออย่างเช่นว่างานที่กำลังทำนะคะ How apostrophe s how how นะคะ how ประโยคคำถามเช่นกัน How apostrophe s how's your day been? วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง อย่างเช่นว่ากำลังทำงานอยู่นะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ถามกันว่า How's your day been? วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Could you เป็นประโยคสุภาพ Could you หรือ would you นะคะ ประโยคตัวอย่างใช้ could you Could you give me your opinion on this? เป็นประโยคสุภาพที่ถามแบบในการตั้งคำถามนะคะ จะนิยมใช้ประโยคที่สุภาพเมื่อจะถามความคิดเห็นนะคะ Could you give me your opinion on this? Alright. สำหรับนักศึกษาไม่ว่าจะประกอบอาชีพ วิชาชีพใดขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ และพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ